แบบไหนได้เลยนะฮะอยากตามตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะลิงก์ใต้คลิปเลยรองรับ True Money Wallet ด้วยโอ้โหรับก็โตไปก่อนหนึ่งหมื่นห้าพัน
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะจ๊ะกลับพบกับเราเช่นเคยนะคะวันนี้เราอยู่ที่สาวถ้ำนะขุมทรัพย์แห่งแอสเซกนั่นเองนะโอเควันนี้เรามีกำไรมาจากเกมที่แล้วนี่คะเราเอามาลงทุนต่อในเกมนี้เลยแล้วกัน สองพัน บาทนะคะเริ่ม bet สักสามสิบบาทก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะมาทุน สองพัน กับ bet สามสิบอ่ะซื้อ feature ไปสิบทีหมุนอัตโนมัติไปเลยนะคะวันนี้ขี้เกียจกดนะแม่นะขอให้เข้าขอให้ปังนะคะซื้อก็ได้นะคะไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่นะคะใครสะดวกแบบไหนได้เลยนะคะอยากตามตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะลิงก์ใต้คลิปเลยรองรับ True Money Wallet ด้วยโอ้โหรับก็โตไปก่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก้อนแรกมาไวมากแม่โอ้ยโคตรชอบเลยสาวท่ามาบอกเลยว่าเล่นละไม่เคยผิดหวังเล่นแล้วถอนตลอดบวกตลอดอ่ะเออแล้วเขาเป็นเว็บตรงด้วยนะไม่ผ่านเอเย่นต์ด้วยแล้วแบบโอนไวอ่ะคือแจกปังมากแบบโอ้โหเอาไปกันต่อลุ้นกันต่อเลยแล้วกันนะคะมาเรามาลงคลิปกันให้ดูเพลินๆจะเพลินๆกันสนุกสนานเนี่ยใครไม่มีทุนก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะโอ้โหรับก้อนโตไปอีก หกพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทเนี่ยฮะ หกพันห้าร้อย มีแต่ก้อนใหญ่ก้อนโตแม่ไปกันต่อนะคะซื้อไปอีกสิบแล้วกันนะคะไปหมุนอัตโนมัติไปอีกสิบนะคะเข้าดีเหลือเกินเออเข้าดีเหลือเกินล่ะกดไปอีกหน่อยอ่ะไปต่อไหมอ่ะเพิ่ม bet เป็นสี่สิบบาทกดเองแล้วกันนะคะรอบนี้ขอให้ปังนะคะขอให้ปังนะสาวท่ามนี่ก็ไม่จำเป็นต้องง้อ scatter เลยถ้าเกิดว่าเขาไหลแบบไหลแบบแตกแบบนี้นะคะเราไม่ต้องง้อเลยนะเราล้นหน้าเหมือนสัญลักษณ์แตกแบบนี้นะคะมาลุ้นต่อเลยนะลุ้นต่อนะโอ้โหแจกมาอีกก่อนมาแม่มารับอีก หนึ่งพันแปดสิบแปด บาทสะสมไปแม่สะสมไปนะฮะตอนนี้ถือว่าได้กำไรนะคะไม่ขาดทุนเป็นพอนะจ๊ะลุยกันต่อเพิ่ม bet เป็นห้าสิบนะคะเพิ่ม bet เป็นห้าสิบบาทนะฮะถ้าเกิดว่าเราได้กำไรเนี่ยเราจะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะคะส่วนใครที่ยังเล่นน้อยๆอยู่ก็เล่น bet น้อยๆก่อนได้นะจ๊ะไม่บังคับนะมีตั้งแต่ bet หนึ่งบาทขึ้นไปเลือกได้เลยนะจ๊ะโอเคไปต่อลุยต่อเลยนะ bet ห้าสิบของเราขอปังๆนะแม่โอ้โหสวยนะเมื่อกี้อือหือปังก้อนใหญ่มาแล้วก้อนใหญ่มาแล้วนะคะคูณสิบอยู่นะสวยพี่สวย โอ้โห เอาเรื่องอยู่วันนี้เนี่ย รับอีกหนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบนะคะหนึ่งหมื่นเลยนะหนึ่งหมื่นเลย super mega เลยนะ โอ้โหพี่สาวทางเราใจดีมาก ไปกันต่อเลยกันต่อไหม โอเคเดี๋ยวเราพักกันแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปถอนก่อนเดี๋ยวตังค์หมดนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ